Hallo, liebe Leute, willkommen in meinem Garten. สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูผักสวนครัวของครูหนิงกันนะคะ ที่นี่ที่เยอรมันตอนนี้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ครูหนิงก็มีผักในสวนเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปเก็บกันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ Das ist Kopfsalat สลัดของที่เยอรมันนะคะเนี่ย มีหลายพันธุ์เลยค่ะ นี่ชื่อ Kopfsalat นั่นคือผักกาดขาวกำลังบานใหญ่มาก กำลังห่อเลย นี่มาดูค่ะ อันนี้แตงอีกชนิดหนึ่ง ชื่อซูกินี ดูสิ อันนี้มันเป็นแบบ ฮะ อย่า แบบครูหนิงซื้อมาเป็นพันธุ์ที่มีลายนะคะ มีเขียวสลับขาวอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นสีนี้ล้วนเลย แต่ปีนี้อยากปลูกพันธุ์นี้ลองดู ใหญ่มาก ดู เดี๋ยวจะตัดไปแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะตัดไปกินละ นี่ก็ผักบุ้งพุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็อีกต้นหนึ่ง ซูกินี มันจะรสชาติเหมือนแตง อะไรนะ แตงร้านเหรอ แตง เอ้ย ไม่ใช่ แตงช้าง เนี่ย ต้นเนี้ยพุ่มตะไคร้นะคะ ดูตะไคร้ นั่นก็เป็น Das ist Zitronengras. Hier Buschbohnen. นี่เป็นอีกถั่วอีกอันหนึ่งนะคะ ของเยอรมัน กำลังเป็นดอกเลยค่ะเนี่ย Blüht schon. Zwiebel. ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ขึ้นฉ่ายนะคะ ดูตรงนี้คือที่ตัดถอนไปเยอะแล้วค่ะ ผักชี คะน้า das Thai Gemüse นะ คะน้า ผักบุ้งกำลังงามเลย ดูสิคะ ยาวเชียว อุ้ย สูงก้านยาว ผักบุ้ง das Thai Gemüse. Gebraten auch lecker. ตรงนู้นเป็น Karotten เนี่ย อันนี้เป็นแครอทนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นผักชีลาว พุ่มตรงนี้ถอนไปกินนะคะ ดื้อ สลัดอีกอันหนึ่งค่ะ สลัดนี่ชื่อ Fruchtsalat นะคะ ถอนไปกินเยอะแล้วค่ะเนี่ย ดูสีสวยเชียวค่ะ ที่เพาะอยู่ในบ้าน บ้านผัก <laughs> อันนี้ Petersilie นี่ Petersilie เฮีย เคยเห็นไหมคะเนี่ย ใบ Sellerie อ่ะ อันนี้เป็นโหระพาเยอรมัน โหระพาฝรั่ง ดูกำลังแตก ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ลืมชื่อ Basilikum ย่า <laughs> กลิ่นรสชาติเหมือน ยิ่งเด็ดยิ่งแตก รสชาติเหมือนโหระพา อร่อยมาก นี่ก็ต้นพริกอีก ต้นกระเจี๊ยบอีก ชอบน้ำนะคะเนี่ย กระเจี๊ยบที่เอาไปนึ่งไปแกงใส่เห็ดไปอะไรนะ มันก็สลัด คะน้า มะเขือ พริกนะคะ พริก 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 โหระพาไทย นี่ต้นพริกต้นนี้ กระถินน้องให้มา กำลังโตแล้วค่ะ น้องเอ๋ นี่ก็เช่นกัน อันนี้ผักปลังแดง อันนี้ผักแพรวเพื่อนก็ให้มา อันนี้ตัดแต่งกิ่ง มะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะ ดู กำลังเป็นดอก <laughs> นี่ค่ะ ต้นพริก ต้นนี้ดกมากเลย เป็นพันธุ์ที่ซื้อมาจากของที่เยอรมันเนี่ยนะคะ มันเขียนว่าเผ็ด It's my chili. Hat geschrieben scharf. Weiß nicht, musst du probieren. So viel drin. โอ้ย ดกมากๆ ค่ะ เวลามันสุกแล้วมันจะออกเป็นสีเนี่ยค่ะ สีเหลืองส้มอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิ Das ist auch ein bisschen orange Farbe, ne? <laughs> ตรงนี้ก็มุมของพริก อีกมุมหนึ่งนะคะ พริกช่อกำลังจะเป็นดอกแล้วค่ะ โอ้ นี่ก็พริก นี่กำลังเป็นดอก ซูมซูมซูม นี่อีกนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะเนี่ย นั่นต้นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ นี่เป็นมะเขือยาวนะคะต้นนี้ นี่มะเขือเปราะกำลังเป็นดอก ดูมะเขือเทศ อันนี้ปลูกตรงแถวนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ร่วงแล้วก็ขึ้นเอง Tomaten, das ist Thai Gemüse, alles hier Chili, hier Paprika. อันนี้ต้นปาปริก้านะคะ พริกปาปริก้า ก็กำลังเป็นดอก นั่นต้นกระเจี๊ยบ Das ist Thai Gemüse กระเจี๊ยบนะคะ ที่เขาเอามาแกงมานึ่งต้มทานกับน้ำพริก นี่ก็มุมมะเขือเปราะนะคะ นี่ก็มะเขือเทศ Tomaten นี่กำลังจะติดลูกนะคะ นี่ โอเค เราไปดูตรงอื่นกันนะคะ นี่ก็มะเขือเทศค่ะ เยอะมากๆ เลย นี่กำลังเป็นลูกมะเขือเทศ ลูกใหญ่ พันธุ์ลูกใหญ่ๆ นะคะ ใหญ่ๆ แดงๆ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้น ดูสิคะ นี่ถั่วของที่เยอรมันนะคะ เป็นถั่วแบนๆ ยาวๆ ชื่อ Stangenbohnen นั่นต้นฟักแฟงนะคะ นี่ก็ถั่วฝักยาวกำลังเลื้อย นี่ก็ต้นกระเจี๊ยบอีก นี่ก็ถั่ว Stangenbohnen. Das ist Süßerbsen. Oh, gibt irgendwer fressen. Vielleicht Vogel. โอ้ย ต้องเอาอะไรมาปิดแล้วคะเนี่ย นกมาจิก Vogel has gefressen. เอา Stangenbohnen. นี่ก็ Tomaten นะคะ นี่ก็ต้นมะเขือเทศ มีหลายพันธุ์เลยค่ะ นี่ก็ต้นกระเจี๊ยบ ฟักทองค่ะ กำลังโตเลยเนี่ย กำลังเลื้อยนะคะ อันนี้ฟักทองที่เยอรมัน ฟักทองไทย Deutsch Kürbis Thai Kürbis Sonnenblumen. ดูแตงกวาค่ะ เลื้อยเต็มไปหมดเลย อันเนี้ยมีสามพันธุ์ สามต้น This is my Salatgurken.
Schlangengurken hier นี่กำลังออกมา นี่ค่ะ กำลังออกลูก อุ้ย <laughs> Schlangengurken เนี่ย ดูสิคะ กำลังเป็นลูกเลย แตงกวา ดกมากๆ ดูเลื้อยไปหมดเลย นี่ก็เป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ คะน้า Das Thai Gemüse นะ คะน้า ผักบุ้งกำลังงามเลย ดูสิคะ ยาวเชียว อุ้ย สูงก้านยาว ผักบุ้ง das Thai Gemüse. Gebraten auch lecker. ตรงนู้นเป็น Karotten เนี่ย อันนี้เป็นแครอทนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นผักชีลาว พุ่มตรงนี้ถอนไปกินนะคะ ดื้อ Ich hoffe, ihr viel Spaß mit meinem Video. Wir sehen uns nächstes Mal, ne? So schön. ลากันไปกับกุหลาบสวยๆ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ Auf Wiedersehen. Tschüss. บ๊ายบายค่ะ